น้องการพายาซิ่ง <laughs> สู้ไหม สู้ ชูนิ้วสิ แม่ชูนิ้วสิ <laughs> แม่ชูนิ้ว สอง สอง <laughs> น้องการทำยาย นิ้วสู้ สู้ จับนิ้วยาย ย่าสู้หน่อยสิเร็ว อ่ะ
ไม่รู้แล้ว
เป็นคนมาอยู่ตรงกลางดิ มากอดแม่ดิ กอดแม่ดิ ก็ได้ ก็อ่ะ ลอง ก็ลองไป ลอง ลอง